อ้าวมาแต่ไส้เจ้า
แต่ว่าบ่กินแต่ละ
เอาแล้วอาริตาก็มาเนาะพี่น้อง
ตกใจเลย
พากันตกใจเบิดเนาะ
เต้นเนาะ
บ่ได้มีไผอันนี้ได้มีไผหู
หลานเลยมันมันยังรู้สึกผิดอยู่ในหลัง
ลงมานั่ง
เฮ้ยมันเป็นเจ้าของวันเกิดเลย
มันเป็นน้ำเคสนี่หมอน้ำเคส
เออ
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday
to you.
หนาวให้จำเสียนบัดนี้
อุ้ยต้องสิเป่าเนาะ
เป็นมีเค้กหลาย
คนเดียวคือไปเป่าลายเถอะเฮ้ย
โอ้ยนี่ขอบใจบ่
เอาสบายดี
สบายดีป่าลูก
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังมื้อนี้
เป่าเค้ก
มื้อนี้เฮาสิเป่าเค้กให้บ่าวสุกเนาะสายปานหากินเค้กเต็มเม็ดเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไต่เที่ยงก่อนพี่น้องอีซีถือโทรศัพท์ให้พี่อะไรอู้สายปานจะใครอันนี้เป็นหมอ
ใช้เป็น
อ้ามถือให้เอื้อยนี่อ้ามถือโทรศัพท์ให้เนี่ยเดี๋ยวฝากมาสาวขายเองนะมาสิขาสบายดีอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องพาสายปานกับอ่าน้ำคิงเป่าเค้กให้เบาซุปก่อนเพราะว่าเพิ่นอยากกินเค้กแห้งแล้วเพิ่นหาบ่ไหว
บนไหวกันยังถ่ายเป็นเค้ก
เนาะเดี๋ยวเราจะมาเป่านี้
เป็นเป่าที่หนูอยู่สอง
นี่เค้กค่ะทุกคนอ่านซื้อ อยู่ไซโนอะไรไอชี้ใครตัวนี้
สบายดีพี่น้องใส่
ใช้ปานหา
วันนี้พากันมาวันเกิดบ่าวสุขพี่น้องเลย
ตัวนี้เด้
อร่อยบ่ป่าน
คือบุกของเลยตัวนี้ก็ได้เนาะแล้วฝากวันที่แล้วฝากกิน
ตุ้ยกินเลย
วาวซื้อเปล่าจะนอนใจเย็นๆให้เหมือนเดิมค่ะโทรศัพท์
นี่พี่น้องมาวันเกิดบ่าวสุขไผซื้อเค้กมาเจ้าบ่
ไฟซื้อจะอ่านนะบ่
เจ้าเงินมาใส่
ยืมเอ้า
ยังซื้อได้นี่
บะซุกเสียก
บ่คิง บ่าวสุขค่อยเสียก
ป้าป้าย่างบ่นี่เอาถือจานก็บ่นี่ไปตัวนี้เด้บ่ถือบ่เห็ดบ่
เออเอาตัวนี้ไปก่อน
ไปห้องเพลงไปย่างย่างมามา
สิรัดว่าวันนี้
อยากว่าอยากเสื้อหอกเสื้อไผ่กับบ่ไหลดอกเพราะว่าอันนั้นดีพี่น้องเขาขามหน้ามาอันนี้เขาก็ต้องหูอยู่แล้ว
จะต้อง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday to you
มียางมานี่บ่
Happy birthday
อ้าว
เฮ้ยปานผู้ไปใกล้เอาสุกไป
ไปไปไปนะคะ
เคียง
น้ำเค้ก
เคียงขับไปเป่าน้ำเบาสุกไป เอาหรือเปล่า
ด้วยหาเงินหาทองได้
สาธุ
ที่สำคัญก็คือขอให้มีแฟนเด้อ
ฮะก็หูได้บ่ซื้อแท้วันเนี้ย
ปั๊บบักตื้อ
นี่เอาเนี่ย
อยากได้จะป้อนตัวนี้แหละแฟนไหนมีแฟนคือหมู่นี่แหละ
ฮะฮะมันมียังให้ดึงฮะ
ขอบใจด้วยสาวหน่อยโอ้มีแนวให้ดึงวะนี่
เออ
บ่มีเงินดอกมึงบ่ต้องคิด แล้วพังกูซื้อเค้กก็พอแห้งเลย
สิใส่เงินได้จังได
เออเนาะ
บ่สุกแล้วพังกูใส่น้ำมันรถมากพอแห้งเลย
เออได้จ้ะ เอ้ยหมู่มากก็ดีใจเลยเด้อพี่น้องเด้อได้เค้กก่อนหนึงเขาก็ดีใจแล้วเนาะหมู่มาดิ่นมายามกันอบอุ่นนะพี่น้องหมู่มาหากันจักเทื่อมันห่างไกลกันนะเด้อ
ผมหอบจะเกิดสหาเนาะ
ครบรอบต้องหาปีแล้วพี่น้องขอบใจเด้อเค้กสาวหน่อย
โอ้พอดีเบญจเพสเลยเนาะ
เป่ากัน
กำลังกินข้าวแล้วเนาะพี่น้องก็เลยไข่บอซุปเป่าเค้กก่อนซะ
จบแม่
ไปไปเอามีดไปปาด
อยากแต่ว่าอุ้ยถ่ายรูปก่อน
ปาดจักอยากบ่อยากมันจะตุ้ยเอาเลย มือมันจกเห็นบ่มืออีปานจกเห็นบ่หอยมือเด้ได้สนเบิ่งนี่
แต่โก้ยใจเย็นดี ไอ้พาวถ่ายรูปเก็บใบก่อนไปแซงพ่อเดี๋ยวผมก่อนฮะ กล้องก็เป็นหมอกแล้วฮะ
ถ่ายถ่ายเอาทีละตอนบ่
เออ
เออเจ้าหน่อยกับของน้องลาดเอียงค่ะดิ
ก็สิถ่ายรูปเก็บไว้
ของไฟอัน
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยหลังจากเป่าเค้กแล้วพวกเฮาก็ ที่นั่งซุ่มแซวสังสรรค์กันตามอัธยาศัยเนาะพี่น้อง
ไปถ่ายรูปหน้าเค้กก่อน
กินข้าวกำลังแล้ว
อันนี้ของสาวน้อยบ่
แม่น
ของสาวน้อยก็ไอซีเนาะ
มาเป่าเค้กรอบสองพี่น้องบาทนี้
อันนี้ของ
ของน้องลาด
โอ้ยคือใส่บะฮัมเนาะไอ้เนี่ยอันนี้
แท้ทีห้ำไงหนึ่งเนาะ
เออระวังโคมนะเด้อ
อันนี้เค้กไผ่ตัวนี้
อันนี้เค้กเอื้อยลาด
โอ้เค้กวาวอ้ามพี่น้อง
ขอบใจได้หลาย อันนั้น
ปาดซุก
มือนี้ได้เค้ก
จะคือได้เค้กได้ก่อนแท้ สักสิกิน
เวลาก็ซื้อให้สาวน้อยก็ซื้อให้
ปาด
อ่าเด็กน้อยทีมงานก็ซื้อให้น้องอามน้องเอ
ทีนี้ว่าได้ซื้อเค้กเองอะเนาะ
เบิ้งสิเปาสาถูกของให้หอดหนึ่งแสนซับไปไว้เด้อเบิดสุคนนี่แหละเนาะใน
สาธุ วู้ หอมกินยังไง
แปดพันในที่จะคือ
เค้ก เค้กเค้กอิหยังว่าคือมินตุตุ บ่
อุ้ยไปตาหักไว้เค้กตัวนี้
เค้กบูด
ขอบใจเด้อของน้องอามกับของอ่าน้องเอเนาะขอบใจได้หลาย
เจ้าหญิงเจ้าหยาง อธิษฐานได้ได้ได้ขอนะเฮ้ยเนาะ
เค้กตัวนี้งามอ่ะงามเบิดสุเค้กตัวนี้งามคนละแบบ เออของมึงตีคือบ่เอามาซะ
เอออยู่หัน
ใส่ปานว่าเค้กมันนี่มีแต่ตัวบูด
เพราะว่าขอสิทายมาเลย เมื่อขอสิไปเอามา
ซุกเบายำได้บูดยำนั่น
เมื่อพี่น้องสาวหน่อยสิไปเอาเค้กตัวของบาวตีโมบาวซุกเพิ่นสื่อฝากมานำเนาะเดี๋ยวสาวหน่อยสิถ่ายเลย
เพราะว่าเจ้าดินนายจะได้เพื่อทองเลย
เปาะถือโทรศัพท์ให้แหน่บาทหนึ่งสิอันนี้ เออสิไต่เค้กตัวนี้ นี่ทุกคน ถ้าพี่ว่าสิไต่เลยเห็นไหนก็ได้ว่าถามบาวซุกก่อนตัวนี้เป็นเค้กของหมูบาวซุกเด้อเพิ่นฝากมาว่าซ้ำมื้อนี้เนาะ ป๊าดตัวนี้ ซื้อหางเดียวกันนี่เด้อค่ะ ว้าวจุดสีดีนะเฮ้ย ตัวนี้ก็งามเหมือนกัน
อิหยังอันนี้
อันนั้น Happy Birthday ห้ำหน่อย
โอ้
มีแต่คนมาทำหน่อยบัดนี้
ประมาณ สี่ก่อนดิ
สี่ก่อนเนาะ
อันนี้เป็นเค้กมูวาวซุกเพิ่นฝากเนาะ
บ่ตีเห็ด
บาวตีฮิต เพราะว่าเพิ่นไปวันเกิดหมูเพิ่นอีกเลิกๆเพิ่นจึงสิเข้ามาหั่นนะ นี่คน มันสิกินนะเค้กมันปะ จักเถื่อสองสามเถื่อจังสิได้เป่าเค้กพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไอ้พี
เอาอีกแล้ว โอเคเบิดมือเลยสนุกเลย
บาวซุกก่อนที่ถ่ายได้นี่ Happy birthday to you
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
to you.
หนาวเฮ็ดจับเสียบัดนี้
อุ้ยตับสิเป่าเนาะ
เป็นมีเค้กหลาย
คนเดียวขึ้นไปเป่าลายเถอะเฮ้ย
โอ้ย นี่ขอบใจบาวตีเด้อ
หำหน่อยคือกัน
หำหน่อยนะ ใส่ว่าข่อยห้ามหน่อยว่ะ
เขาว่าบาวซุกหำหน่อย
เอากู บ่อยากพอใจเป็นไงเด้อคำอวยพรมาห้ามหน่อยนี่ เอ้ย
เขาแค้นบ่กันจ้ะ
ใจตรงกัน
น้องลาดก็เพิ่นถูกใจตรงกันข่อยตาม
สองคน
เอาไปเด้อให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงเบิดที่นี่เนาะ
สาธุ เย้ตบมือสายปาน
ตบมือตบมือตบมือโอ้
กินเค้กกินเค้กวันนี้
ถ่ายรูปเก็บใบก่อนตี เล็กหน่อยอันยาแค่เลยนะ
เล็กหน่อยเตรียมมานั่นแหละ
อันนั้น
เออ
สายปานเตรียมจานเลย
จะถือมากวันนี้ทางไหนกับเค้ก
อยากเค้กแห้งดิตีโตนนาน
เอา
ป้าตอนนี้กินข้าวอิ่มเลย
ป้านถือตัวนี้ซะ
ท้ายหัวบอ
เด้อถ่ายรูปเด้อถ่ายรูปกันไป
เก็บภาพบรรยากาศ ดีแต่ว่าฝนมาตกเนาะ นั่งคนละข้างที่กระบ่าว
เดี๋ยวมานั่งเที่ยงกันอยู่
เออ น้ำขิงอยู่เบื้องนี้สายปานอยู่เบื้องหัน
เอางานเด้อ
สองสาม
เอ สวย
เออ
ดีเด้อ
ยิ้มคิงเอาลงอีกน้อยนึงล่ะ
อย่าให้ตก
เออเงี้ยงขึ้นจะ
หนึ่งสองสาม
เออ สวย
ไปรออยู่วะแหละ ไหนขอเบิ่งก่อน
อุ้ยรอเลยแหละ
ใส่ โอ้เออเอามาอีกบันนึงอีกบันนึงอีกบันนึงตัดผมผมก่อน
นี่ช่องของเขาอยู่บนนี้น่ะ
อยากกินเค้กบักพร้าวได้คือจิแสบ
หนึ่งสองสาม
เงียบเงียบลูกเงียบเออสวยๆถ่ายหูเพิ่นเนาะทุกคน
เออโอเค Thank you sister and you
เค้กงามอร่อยกว่า
ขอถ่ายเขาหมึกตีไหวอยู่บ่เด็ก
ได้แล้ว
เออขอถ่ายเออยาละไปโพสต์ที่โพสต์ลงเฟซ
ปาดปาด
เช้าอะไร
เอามาตัวนั้นสิปาด
ปาดบันนี้ปาดบันนี้เอ้า
มามาปาดเค้กบัดนี้
ปาดตัวไหน
นี่โต๊ะข้าวนี่แซ่บแน่แต่ว่าน้าหูไร
คอยแล้วเดือดไอ้ก่อนค่ะ
จ้องจ้องตัวนี้แซ่บ
ตัวไหนอ่าบ่ปาดเบิดเด้ออยากกินบ่เบิด
เออ
ปาดตัวนี้ก่อนก็ได้
เอาไว้กินมื้ออื่น
สองอันนี่
ข้าวนี่สิแซ่บ
เออ
ไว้ให้น้องอ้น
ตัวใหญ่ก็เอาไว้ปาดห้องน้องนัดก็ห้องซะหน่อยนี่
มาขอชิดอกเอาบัดนี้
เอาถาดมาเอาถาดเค้กให้ในนั้นอยู่ของใครอะไรนี่
ของไปจอด
ตัวนี้เป็นเค้กข้าว
เออแต่เสียเนาะโอ้โอ้โอ้อย่ามันสองอันพุ่นน่ะ
ถาดสองอันนั้นมัน
เออสามสี่อันหูดิค่ะมันก็หลายหนึ่ง
ส่วนกัน
ไอ้บ้านเอามา
อันนี้ของเบาติขอบใจเบาติเด้อ
กินตั้งงาม
ทางบ้านหน้าผู้ละเอาไปซื้อเค้กให้เขาเนาะ
ฮะถาดเค้กเอาเบิดเลยอยู่ค่ะ
เอาใส่มันสอนกันอยู่
อันนี้ของเอือลาดพี่น้อง ของสาวน้อยปาดแล้ว
ของซะหน่อยมีแต่แสบเนาะ
น้องอามก็น้องเอเนาะ
ก็เห็นเจ้ามักใส่แว่นเขาก็ได้ซื้อใส่แว่น
แต่ว่าใส่โบเนี่ยบ่อยากคือ
เป็นตาหักเนาะ
เวลาใส่ยังจ้ะ
มันจะออกซาวหน่อยหนึงนะเออใส่
เวลาว่าโบสิเนาะ
เออบ่เอาโบ
ขอยขอสีมตัวหันน้ำนี่เด้อ ขอบคุณค่ะ โอ้ยสาวหน่อยเท้าเค้กพี่น้องเลย
ถาดก็มา
นี่
เอาอันนี้
ข่อยได้เค้กแต่ข่อยไปได้ข่อยบัดนี่
อันนี้นี่นี่เอาเลยบ่
เอา
เออเฮียน้ำก็กินน้ำ
นี่ทุกคนเค้กตัวนี้เป็นเค้กอ่า
มามามา
เค้กบักพร้าว
ดูเข้ามีสอง
เวลา
เค้กแบบ
คือถาดใหญ่เอาถาดนี้ไป
เย็นเล็กหน่อยเนาะ
เอาถาดใหญ่
คือเทนตอนยังหน่อยเนาะสุก
เออ
เวลา เวลาอันนั้นพี่น้อง ตอนยังหน่อยเท่านี้แหละ
ใหญ่มากอะเนาะ
ยามวันเกิดนี่เป็นสะโลสะโลแล้วถ่ายเขาเป่าเค้กเด็กสำได้กระถาเลยได้กินแล้วก็เมื่อหรอกได้กินอันเดียวนี่
ยังบ่ได้ไปวันเกิดผู้ใดแต่ว่า
อีดีเออ ไปกับพ่อกับแม่
ไปวันเกิดไผวันเกิดอีไอ
ตัวใดตัวน้อยนี่บ่
อืมตอนนี้เพิ่นกำลังพากันปาดเค้กแบ่งกันกินเนาะพี่น้องแซ่บอยู่วะเฮ้ยน้องรัดเบิดระบ่บ่วงค่ะ
ดูอีนี่แนวบ้านเฮาแต่ก่อนมีดูอีนี่
ป้าพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตซีมเค้กก่อน
มักมักเลยนี่เอาเขาให้ข่อยซุปปีเลยเด้อเออ
แบบมีแต่แบบว่ามีแต่ของพิเศษเนาะ
ของพิเศษ
เออ แบบว่ามีให้รุ่นตลอดนะ
โอ้ยพี่ย่าเฮ้ยมันเป็นละเบิดถู
โอ้ยเออคืออยู่นี่
ผมว่าจะเทื่อพี่น้องเฮ้ยดีใจเลยถูบ่ทุดโอ้ถูทุกเงินหลายแท้
พิเศษให้คู่กินพี่น้อง
คือเอาเงินมาแต่สาย
แล้ว
แต่คือว่าทุกบ่มีเงินโอ้โอ้หมดแล้วพี่น้อง
โอ้ยยังแส เด้อล้านหนึ่ง
เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นี่
หนึ่งล้านกีบ
โอ้หนึ่งล้าน
ดี
ขอบใจเด้อน้องปลาขอบใจ
รัดไป
เด้อขอบใจน้องอาโปเด้อ
ว้ายครบกันเลยอยู่มานี่ก็ได้
ไปนะพี่น้องเลยอยากไปนะ
ขอบใจเด้อ
หมู่คู่มากอะหลายคู่หลายคนเนาะพี่น้องเนาะบ่าวก็ยังทันมาเพิ่นมาตำหลัง
คิดหน่อยได้ค่ะแต่อยู่พี่น้อง
มันให้บ่มันดีใจนะฮะบ่ติบ
มันจะหายนะ
บ่มันบ่ให้ดีใจมันให้บ่คือให้น้อยแท้มันว่ะ
แม่ก็จะหายนะ ว่าก็จะหายนะนะ
ดีใจ
ดีใจแล้วตื่นตันเนาะ
ทอดน้องอาอะไรก็ตื่นเต้นตื่นใจ
หอดค่ะแต่เช้าอาโปเนาะ
กูก็บ่ให้นำเลย
ดีใจพี่น้องเราคือดีใจแฮงไปเข้าพากันมาถ่ายรูปเนาะ
มันให้บ่มันดีใจนะติบมันบ่ได้ดีใจเงินน้อยโพดติ
เงินมันหน่อยได้
คุณใจฟันหัวขวัญเซอร์ไพรส์บาสูสำเร็จพี่น้อง
ขอบใจเด้อพี่น้อง
เอฟซีสาวสี
ดีใจหลาย
ไปพ่อเนี่ยมาส่งเด้อ
อยากจะน้อง
บ่มันต้องมีเสียงอีอาแล้วเลยตอนนี้มันจะม่วนบ่ได้โทรให้อีอาเนาะ
จังฟ้าฟ้าสิหายน้ำละ
เอเบียร์กูซื้อเอง
ครบหน้าครบตาเนาะพี่น้อง
จะคือเบิ่งหนังโปะเนี่ยนะโอ้บ่แม่นเนาะ
เดี๋ยวสิซุ่มแซวเมียโพงกันอีกหน่อยเด้อสางสรรค์กันบาทนี้ อยู่บ้านบ่สุกครบเบิดกูคนเนาะเมาน้อยเมาเหนียว
แม่งายแบบสี
เอิ้นมาหยังนี่บัดนี้
วันนี้ต้องเมา
สาวสุกมื้อนี้คอยขอเมาเด้อมื้อนี้บ่สุกเด้อ
ข้อยสิถ่ายคลิปรุดพวกจะลง
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวมาแต่ไส้เจ้า
แต่ว่าบ่กินแต่ละ
เอาแล้วอาริตาก็มาเนาะพี่น้อง
ตกใจเลย
พากันตกใจเบิดเนาะ
เต้นเนาะ
บ่ได้มีไผอันนี้ได้มีไผหู
หลานเลยมันมันยังรู้สึกผิดอยู่ในหลัง
ลงมานั่ง
เฮ้ยมันเป็นเจ้าของวันเกิดเลย
มันเป็นน้ำเคสนี่หมอน้ำเคส
เออ
คนหูซึกพิษอยู่ใช่ปะ
เด้รู้สึกผิดเลยก็มาเซอร์ไพรส์เด้
โอ้ย
ตกใจนะมันเป็นคนตกใจง่ายเด้
ลงแม่ลงแม่
กูก็บ่ได้คิดได้ว่าสิมา
ตายใจเว้ยตายใจบ่
ใครสิคิดว่าสิมาเนาะ
ไม่ได้ขึ้น
ซุ่มแซวกันกระตูบ่ฮักติเนาะ
ผ่านมาเลยเฮ้ย
ขอบใจเด้อ
จะให้อภัยกันหมดเลยเนาะ
หายอภัยไปแล้ว
อาริตาเพิ่นก็เดินทางมาวันเกิดบ่าวสุก
เพิ่นยังรู้สึกผิดมือที่คอย
สุบนเมื่อก่อน
ข่อยบ่ได้ถ่ายรูป
ค่ะเด้ซุมเพิ่นเมื่อก่อนซุมเพิ่นบ่ได้มาถ่ายรูปน้ำคอย
ข่อยมืออับเจ๊ขาว
อืม
ก็เลยรู้สึกผิด
มันเมื่อเบิร์ดนะพอลงมาแต่เวทีบุเรือไพ่เลยหนนะสินะ <laughs> ยังไห้อยู่อันนี้มึงมาเซอร์ไพรส์ฮอดพี่
เหมือนแป้นหนีบก้น
เอาใช้ว่าอยู่อันน่ะ
อาริต้าเจ้าขี่รถจ้างมาบ่
เนี่ยไปเนี่ยมากูไม่ได้ให้นะ
อาริต้า
เซ็นสัญญาวะ
มึง
แป้นหนีบก้น
ขี่รถยังมา
ขี่รถตู้มา
แล้วก็ลงหน้าในบ่
แป้นหนีบกดได้เจ็บได้ไหน
เราหากระส่งเราหากระส่งลงกลุ่มมื้อเช้านี่ว่าเซ็นสัญญาวันที่เก้า
แป้นหนีบกดพี่น้อง
มือนี่เมาแล้วเนาะ
เดือนสิบ
โอ
เรายังมีเว้ลาอยู่
ก้นกัน
ยัง
สี่
แต่
หลายมื้ออยู่เนาะก็ลงมาก่อนโอ้
เออก็เลยลงมานี่ซะ
เบียร์สองลังครึ่ง
กันนะ
โอ้ยมาเสยบ่ได้จักแต่มีแต่ไอ้ซีว่ามานั่งนี่ซุกมานั่งนี่น้องนัดมานั่งนี่สิเซอร์ไพรส์เพิ่นว่า
เออ
เขาก็บ่จักว่าเซอร์ไพรส์หยังโอ
อย่าลืมไปต่อบ้านน้ำม่วน้เนาะ
จะเป็นเนียน
ม่วนนะนะมือ
บ่ได้พิเศษพิโซดอะ
ล่าสุด
หือก็ไปปากเพ่
เฮ้ยหมู่มาครบ
เออแบบเขาตื่นเด้เขาก็ตกใจแต่ว่า
เออ
อาริตาเพิ่นมาแบบเซอร์ไพรส์บ่าวสุกเนาะพี่น้อง
ไป
เพิ่นตื่น
ตื่นได้เฮ้ยสิบ่ตื่น
เฮ้ยเห็นว่าตอนเขาจะดีด
เห็น
ยังก่อนปากเซ่
ไอ้เพิงย่างมาคนเดียว
น้องลาดตื่นก่อนหมู่เพิ่นนั่งทางหน้าทางนี่
เห็นนี่นี่
จะไปอยู่ใช่
จะดีอยู่ดังบ่
ปัญหาการลงเพื่อน
เอ้าหาก็ฮอด
น้ำขิงไปเอา
มาดอก
วังหกโมงนี่
โทรศัพท์เอาไหมเห็นนะ
ขี่รถตู้มาหาก็ฮอดหกโมง
เอาโทรศัพท์เอาไหมเห็นนะ
เจ้าขามานี่
อยู่เตียงนั่น
มาของกันกำลังนี่แหละ
ฮันแหละเจ้าขามาไกลเพิ่นจะไปอยู่ไส
เพิ่นตัวเพิ่นตัว
เขาไปรีอยู่พูน
เพิ่นดีเพิ่นดี
ลี
เนี่ยเนาะ
มาที่มอน่ะเห็ด
ถือว่าผ่านอาริตาเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ถือว่าผ่าน
มากินอิ่มเมื่อใดนี่นะ
สิไม่ฮู้
กินอิ่มกินเบียร์ตีบัดนี้ก็นั่งตั้งวงแต่ว่า
เออ เออนะ
เด้อเฮ้ยกุ้งนะเฮ้ย
โอ้ยนั่งไปนั่งมา
ไปบัดนี้ทุกคนเฮาสิได้
มากินกัน
ซุ่มเซลเมียโพงกันละเด้อบัดนี้พี่น้อง
เดี๋ยวจะมาตื่นเต้นไอ้ที่หูอันนั้น ว่า
ขอถ่ายรูปก่อน
นั่นแต่ว่า
คือเด็กหน่อยเนาะเคย
ขอถ่ายรูปก่อน
อันนั้นก็นั่งเหยียดแข่งอยู่ลงมาที่
แบบซี่ได้สะ
ขอกินเด้อเฮ้ยขอซีมเด้อจักโต
บุกินดอกมา
กูถ่ายรูป
เอาเลยเฮ้ย
พี่มานั่งกินเบียร์พี่เฮา
ก่อน
กูทายหกก่อน
ถ่ายรูปก่อน
มาแม่เฮา
ของหมอแจ็คบ่นี่
มาพี่
บอกไปนะ
มามาลูกมามา
สนาม
เออบ่เปล่าเด้อน้อยๆคือหมอแจ็คเนาะ
เอเด้เอิ้นเอมาดิ
ส่งนี่นะคือใดกุ้งแช่น้ำตานี่เออ คือได้เฮ้ย
ใจเด้อเอา
น้อยๆคือได้น้อยๆ
โอ้
ตัวละเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาขายเด้กุ้งแช่น้ำตา
อันนี้คอยบูจักเลยจักไทยบ้านได้
เออให้เดี๋ยวเอาไปให้ครู่จอยขอบใจเด้อ
ไปจับ
อ่าส่งเอา
ขอบใจครู่จอยเด้อ
อันนี้ได้พี่น้องคลิปนี้เขาก็จะได้ก่อนเนาะ
โอ้คำซีบ่ทันอิ่มบ่ป่านนี้
เดี๋ยวมันถ่ายรูปว่ะ
ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe เด้อขออนุญาต
ถ่ายรูปปฏิเอามันเฮ็ดจะไหนเอามาเฮ็ดเบิ่ง
สลองสลองสลองกันก่อน
ปาด เป็นตาแซ่บเนาะ
ใช้มึงกดยังอนาซิตี้บ่
ซุ่มแซวเนี่ยพี่น้องหมู่คู่มาคบหน้าคบตา
กดซิตี้ นะกูเล่น TikTok เออโอเคโอเคเจอกันคลิปหน้าเนาะวันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตาในเวลา
ก็ม่วนแบบนี้แหละบ่สุขมีความสุขหลายๆเด้อในค่ำคืนนี้เด้อ
ใจเด้
จีหอย
อขอบใจทุกคนเนาะ
บาทเอ้า
โอเค
ยาว
เดี๋ยวเราสิสังสรรค์ กินข้าวกินน้ำอีกก่อน
ม่วนม่วนวันเกิดข่อยมื้อนี้โอ้อบอุ่นอันนี้พี่น้อง